สวัสดีครับผมปาลีนะครับ วันนี้ก็ ออกมาเดินเล่นเหมือนเดิมครับตอนเย็นๆนะครับตอน กี่โมงแล้วประมาณห้าโมงเย็นนะครับ เดินมาเล่นที่เดิมนะครับที่ว่าท้ายหมู่บ้าน หลังจากที่ว่า หลายอาทิตย์แล้วครับไม่ได้ออกมา เดินเล่นนะครับ ด้านหลังนี้ครับปลูกนะครับปลูกกล้วยปลูกอะไรสวยดีนะครับบรรยากาศสวยปลูกหญ้าปลูกอะไรสวยดี อืมผมลืมเห็นนะครับ โอ้นะครับ หลังจากที่ว่าเขา ทำนาทำอะไรเสร็จแล้วครับนู่นด้านนู้นนะครับปลูกผักนะครับ ผมจะเดินเข้าไปดู สวยนะครับตรงนู้นนะครับไม่รู้ผักของใครนะครับ ไม่รู้ใครมาปลูกไว้ นะครับด้านนี้ก็หลังจากที่ว่าเขา เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะเหลือเฉพาะไอ้ ต่อต่อฟางต่อนั่นนะครับ ที่ว่าเขาเกี่ยวเสร็จแล้ว ธรรมชาติสวยนะครับ นู่นครับ ต้นกล้วยมีปลูกหญ้าไว้ให้วัวควายนะครับแล้วก็มี สนใจนะนู่นนะมองเห็นไกลๆนู่น มะละกอพันเตี้ยนะครับมีลูกเกือบสิบลูกนะครับ มะละกอพันเตี้ย สนใจครับเพราะมะละกอลูกใหญ่นะครับนะ ตำส้มตำเลย ได้ห้าครกสิบครกแล้วมั้งนะครับนะ ลูกใหญ่นะครับสนใจ ลูกหนึ่งใหญ่นะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรครับ กล้วยก็เป็นลูกนะครับกล้วย ตอนเย็นก็จะมีเสียง วัด หมู่บ้านข้างๆกันนะครับ เขาตี ตี คล้องตีนั่นนะครับมาเตรียมตัวจะทำวัดตอนเย็นนะครับ อืมเขานี่เขา ล้อมรถน้ำเอาไว้ด้วย ดีนะครับ ครับ ก็ปลูกผักกันนะครับ นี่มีผักกาด นี่ผักกาด ผักกาดแล้วก็ หอม หอมแล้วก็อันนี้ ผักอะไร <laughs> เรียกอะไรผัก อะไร ผักกาดเขียวนะครับผักกาดเขียว นะครับหอมนะครับ ปลูกหอม ไม่รู้สวนใครวันนี้ไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของสวนมาครับไม่ได้มาขโมยนะครับ ตรงนู้นก็ กวางตุ้งนะครับกวางตุ้ง กำลังสวยเลยนะครับ หอมนะครับ จะได้มาหาซื้อเขา นี่ครับผักชีนะครับผักชีต้นใหญ่ๆเลยครับผักชีสวยๆ อันนี้ผักกาดผักชี แล้วก็ อันนี้เป็น ผักบุ้ง ตรงนี้จะเป็น ผักชีนะครับผักชี สวยเลยครับเนี่ย ผักชีตรงนู้นก็จะเป็น เป็นผักคะน้านะครับ โอ้ สวยสวยดีครับ ผักกำลังสวยเลย ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ที่สำหรับตักน้ำนะครับ จะเป็นทาง ทางเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาก็มาตักน้ำนะครับมามาลดแปลงผักตรงนี้นะครับ นะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น กอไผ่เป็น นะครับ กอไผ่เยอะแยะเลยครับตรงนี้ แล้วก็เป็นสระ ถ้าไป อะไรนะไป แขนเบ็ดไปใส่เบ็ดใส่อะไรก็คงจะได้ มีกบมีปลาเยอะนะครับนะครับ ป่าแบบนี้ น่าจะมีกบมีปลาเยอะ ด้านข้างก็จะมีกอไผ่นะครับกอไผ่เยอะ สนใจแต่นี่นะครับ แปลงผักเขาเนี่ยครับ สวยดีนะครับ แล้วก็ผักก็งามด้วย นะครับชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับอยู่ปลูกผักปลูก อะไรกินแบบนี้ ชีวิตก็มีความสุขแล้วครับอยู่กับ ธรรมชาติ อยู่กับ บ้านนอกเรานะครับไม่ต้องไป ดิ้นรนอะไรมากมายนะครับขอเพียงแค่ไม่ต้องมีหนี้สินไม่มีอะไรก็อยู่ได้แล้วนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไอ้กอง ฝุ่นนะครับฝุ่นขี้ควายที่ว่าขี้วัวขี้ควายก็มากองเอาไว้เวลานั่นก็จะมา มาใส่ผักนะครับใส่ผักเสร็จแล้วก็น้ำ น้ำอยู่ด้านหลังนะครับ ลงไปด้านหลังนี่ ไปตักขึ้นมานะครับนะเห็นไอ้บัวรดน้ำนะครับ บัวรดน้ำมาตักขึ้นมารดตอนเย็นตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ สงสัยเย็นนี้เจ้าของเขา เพิ่งรดตอนตอนเช้านะครับ ของรถช่วงตอนเช้าแต่ตอนเย็นยังไม่มารดครับเห็นรอยเปียกๆอยู่ ผมก็คงจะ เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆสำหรับ มุมนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไป รับชมเอ่อ เออเดี๋ยวเราไปดูคนนี้ก่อนนะครับ <coughs> กอไผ่ ด้านนี้ก็เป็นเป็นอ่าเป็นสระนะครับเป็นสระ เป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรของเขานะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรปลูกหญ้าปลูกอะไรอยู่ข้างใน ครับตอนนี้ผมก็เดินออกมา ถนน ถนนคอนกรีตนะครับนี่ครับ ถนนคอนกรีตด้านทิศตะวันตกนะครับด้านนี้จะไปทางด้านทิศตะวันตก นู้นด้านโน้นก็เห็นไหมครับไปตะวันกำลังจะตกดินนะครับ ห้าโมงกว่าแล้ว ออกมาจากแปลงผักเขาเมื่อกี้นะครับ ออกมา เดินดูบรรยากาศนะครับรอบๆหมู่บ้านรอบๆชุมชนนะครับว่า บรรยากาศภายนอกหมู่บ้านเป็นยังไงมั่ง ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่บ้านนะครับขายสินค้าออนไลน์ขายของออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าว่า มีออเดอร์ก็ จัดส่งของให้ลูกค้า ลูกค้าคนไหนสั่งมาก็แพ็คของแพ็คอะไร ให้ลูกค้านะครับ ก็ขายเกี่ยวกับ อุปกรณ์ เครื่องชาร์จสายชาร์จโทรศัพท์นะครับทั้ง iPhone Android ทั้งอะไรชุดชาร์จชุดอะไรครับขายก็ลองเข้าไปดูนะครับใน เพจเอ้ยใน Facebook ของผมนะครับผมขาย ขายอยู่นะครับขายสินค้า มีสินค้าส่งทุกวันนะครับ แพ็คไปว่าพออยู่ได้นะครับขายได้มั่งไม่ได้มั่งก็ ไปเรื่อยๆนะครับดีกว่าไม่ทำอะไร แดดยัง แรงอยู่นะครับตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้ว ด้านนู้นก็เขาไล่ไล่ควายมานะครับไล่ควายจะจะเข้าหมู่บ้านแล้ว นะครับไล่ควาย เลี้ยงด้วย ไปเลี้ยงมาจาก นาตัวเองครับแล้วก็ไล่กลับมาเข้าคอกนะครับนะครับด้านนู้นก็ ด้านทิศตะวันตก บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเก็บบรรยากาศ ชีวิต ใน บ้านนอกนะครับบ้านนอกในชนบทในอันมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับคนที่ว่าไปทำงานอยู่แดนไกล คิดถึงบ้านคิดถึงอะไรก็พยายาม เก็บเงินนะครับเก็บเงิน จะได้มาอยู่บ้านนะครับไม่ต้องไปเป็นลูกน้องเขาไม่ต้องไปเป็น อะไรทำงาน นานๆนะครับจนแก่จน นั่นนะครับ ก็ หาเงินเยอะๆครับหาเงินแล้วก็มา ประกอบอาชีพมา ทำอะไรนะทำ ผลประโยชน์ทำประโยชน์ให้กับ พื้นที่ของตัวเองครับพื้นที่นาพื้นที่สวนนะครับมาปรับปรุงมา ทำอะไรที่ว่า มัน สามารถหาเงินได้นะครับ หาเงินได้ เพราะว่า บ้านเรามันยังไงล่ะมันมี ที่นาเยอะใช่ไหมล่ะที่นามีที่ดิน มีที่ดินเยอะเราก็ ใช้ที่ดินให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องเขานะครับไปเป็นลูกน้องเขาเขาใช้ให้ทำงานโน่นนี่นั่นก็ไม่อยากทำเราก็ไปเก็บเงินกลับมาแล้วก็มาพัฒนา พื้นที่ของตัวเองให้มัน ให้มันให้มันดีขึ้นนะให้มันได้ผลประโยชน์ให้มีผลประโยชน์มากที่สุดนะครับ มาพัฒนาที่มา เจาะน้ำบาดาลมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงปลูกผักปลูกอะไรนะครับอยู่ที่บ้านเราครับเพราะว่า บ้านเรามันมีแต่ มีแต่ที่นานะครับบ้าน บ้านนอกของเรานะมันมีแต่ที่นาที่สวน มีแต่บ้านแต่ไม่มีคนอยู่นะครับ รู้ไหมคนไปไหนคนก็ไปทำงานไปอยู่ในเมืองหมดนะครับ ไม่มีคนอยู่นะครับหนุ่มสาวมีแต่คนแก่นะครับคนแก่คนเฒ่าที่ว่า ที่ว่า เฝ้าเฝ้าบ้าน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับ มีแต่ที่นาว่างเปล่าเต็มไปหมดนะครับ ไม่มีคนทำนะครับ ไม่รู้ว่ามัน นามันจะมีน้ำมี ปุ๋ยมีอะไรอยู่ใน นั่นไหมครับก็ไม่ไม่มีคนพัฒนานะครับ ปล่อยให้ที่นา ว่างเปล่าแทนที่ว่าเราจะ ให้มัน มีประโยชน์มากที่สุดนะครับ เราจะได้หาเงินมาเป็นเจ้านายของตัวเองนะครับ หาเงินมาพัฒนาเป็นเจ้านายของตัวเองไม่ต้องไปเป็นลูกน้องเขา เราอยากจะทำอะไรเราทำนะครับเราเหนื่อยทำแต่เหนื่อยเราก็พักผ่อนนะครับ นอนเสร็จแล้วตื่นขึ้นมาปุ๊บ เขาก็ทำต่อนะครับ ทำต่อ ไม่เหนื่อยนะครับถ้าเราไปเป็นลูกน้องเขาทำงานวันละแปดชั่วโมง แปดชั่วโมงเสร็จแล้วทำโออีกมันเหนื่อยขนาดไหนนะครับกว่าจะได้เงินเข้ามานะครับเรามาเป็นเจ้านายของตัวเองอยู่บ้าน เป็นเจ้านายของตัวเองอยู่บ้าน ไม่ต้องมีมีมีใครมาบังคับนะครับเราอยากได้เยอะเราก็ทำเยอะเราอยากได้น้อยเราก็ ทำน้อยนะครับ เราอยากได้เงินมากขนาดไหนเราก็ทำแค่นั้น ไม่ต้องไปให้ใครด่าใครบ่นใครว่าเหมือนที่ว่าไปเป็นลูกน้องเขานะครับ นะครับ ด้านหลังนู้นเห็นไหมครับแปลงผักเขา วันหนึ่งขาย หอม หอม กำเล็กๆนะ กี่ต้นสิบบาทหอมผักชี หอมผักชีผัก หอมผักชีพวก อะไรนะหลายอย่างเมื่อกี้ หอมผักชี ผักกาดผักอะไรนะ มีหลายอย่างนะครับผักคะน้าผักอะไรนะครับ กวางตุ้งนะครับ วันหนึ่งก็ได้ ได้เป็นร้อยนะครับเป็นร้อยบาทเฉพาะอย่างเดียวนะครับสินค้าอย่างเดียวขายผักได้วันละร้อยบาท แล้วก็อย่างอื่นเราก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยง วัวเลี้ยงควายสักตัวสองตัว มันก็เพิ่มไปเรื่อยๆครับอย่างอื่นแล้วก็ปลูกทำนาบ้างสัก ไร่สองไร่พอได้กินนะครับไม่ต้องไปทำเยอะ ก็อยู่ได้แล้วนะครับ เนี่ยชีวิต ชีวิต การใช้ชีวิตแบบอยู่บ้านนอกนะครับ ก็ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายนะครับใช้ชีวิตแบบ ธรรมดาธรรมดาสบายสบายนะครับ ไม่ต้องไป แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นไม่ต้องไป ให้ใครด่าให้ใครว่านะครับ มา ทำในพื้นที่ของตัวเองนะครับเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำ อยากจะทำอะไรอยากจะปลูกอะไรเราก็ทำนะครับ สบายใจเลย อยากจะทำอะไรก็ทำ ทำอะไรนิดละหน่อยก็ได้ไปอันละ สิบบาทยี่สิบบาท สามสิบบาทขายไปอันไหนที่ว่าเรา ที่เขาใช้ทุกวันนะครับ ที่เขาต้องกินต้องใช้ทุกวันก็พวก พวกผักพวก ของกินนะครับผักต่างๆปลูก อะไรที่ว่าเขากินกันทุกวันนะครับพวกผักพวกอะไร นะครับในสวนเนี่ยนะครับมีทุกอย่างนะครับ สวนข้างรั้ว สำหรับคลิปนี้ก็ พูดมากอีกแล้วนะครับสำหรับ วันนี้ <laughs> ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ออกมาเดินชมบรรยากาศตอนเย็นนะครับเดินมาชมบรรยากาศตอนเย็นภายในหมู่บ้านนะครับตอนเย็นเดินออกกำลังกายเล่นนะครับแล้วก็ มา ชมบรรยากาศมาสูดอากาศ รับอากาศที่ บริสุทธิ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ